เคสเมื่อวานเป็นคนไข้ที่มาทำเรื่องของยกหนังตานะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า sub brow lift คนไข้เนี่ยมีความกังวลเรื่องของหนังตามันตกลงมา ก็อายุประมาณ ห้าสิบ กว่าแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบจะทำยังไงดี อยากให้แบบหนังตาที่มันตกปิดตาสองชั้นอ่ะมันดีขึ้น คนไข้เองก็มีตาสองชั้นที่สวยอยู่แล้ว แต่พอหนังตามันตกลงมาบางอ่ะมันก็เลยทำให้ตาสองชั้นอ่ะมันไม่ชัดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการที่เราเลือกวิธีการที่คุณหมอแนะนำไปก็คือให้ทำเป็น sub brow lift เพื่อไม่ต้องเป็นการแก้ไขตัวชั้นตา เหมาะสำหรับเคสที่ชั้นตาเดิมแล้วสวยอยู่แล้ว ในขั้นตอนก็จะมีการ mark จุดนะคะว่าคุณหมอจะตัดชิ้นเนื้อออกไปขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ฉีดยาชา แล้วก็ทำการผ่าตัด โดยทั้งหมดเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะ ในเคสนี้เนี่ยหลังทำทันทีเลยเนี่ยมันก็มีบวมยาชาบ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้บวมเขียวช้ำนะคะ แล้วก็แผลเนี่ยคุณหมอจะซ่อนไว้ใต้คิ้วเลย ไม่เห็นรอยแผลเลย แต่ในช่วงแรกในช่วงแรกหลังจากที่เราผ่าตัดไปอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะคะมันก็จะมีรอยที่คุณหมอเย็บแผลไว้ แล้วพอครบสองอาทิตย์ตอนที่คุณหมอตัดไหมออกแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เห็นรอยแผลเลยค่ะ